เอาละค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่ Live at G นะคะ และอย่างที่สัญญากันไว้ต้นรายการค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะ แนน วาทิยา เย้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา
ค่ะ
premiere เพลงใหม่เป็นที่แรกในโลกเลยครับผมอืมนะฮะเพลงเอ่อชื่อว่าเพลงเก็บรักนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะใช่
ใช
เป็นเพลง่เก่าด้วยเพลงนี้ทำทำไมถึงเป็นเพลงที่เลือกมาทำใหม่ร้องใหม่ครับแนนสำหรับเพลงนี้ครับ
เออเพลงนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเพลงประกอบละครค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพลงประกอบละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะก็เป็น
อืม
อืม
ตอนแรกคุณชายธราธร
ครับ
แทนตัวนางเอกค่ะนางเอกเก็บรักไม่ไม่ได้บอกพระเอกมาจริงๆรักพระเอกมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วเขารัก
อืม อ๋อ เป็นตัวเป็น
เออ
กัน
ตัวแทนนางเอกก็คือเราต้องร้องเพลงแบบแทนความรู้สึกนางเอกประมาณนั้น
ใช่ ใช่ค่ะแล้วแล้วพระเอกจะต้องเหมือนกับเหมือนแบบจะต้องไปรักเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะมีจะไปคู่กับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเก็บรักเอา
ครับ
อ๋
ไว้ในใจอย่างเงี้ย
อ๋อ คือเราทำอะไรไม่ได้เลยอย่าง
อ
ใช่เหมือนเราทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าสองตระกูลเขาทำสัญญากันไว้ว่าจะต้องมีจะต้องมีลูกคนหนึ่งเนี่ยที่ต้องแต่งงานกันอ่
เงี้ยฮะ
แล้วตัวนางเอกเนี่ยไม่
อ๋อ
า
ได้เป็นลูกของคนในตระกูลที่จะต้องแต่งงาน
ใช่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นลูกของตระกูลนั้น
อ่
อ๋อ ก็เลยเก็บ
ใช่ค่ะ
า
รักเอาไว้ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะฮะ
ใช่
ละครเรื่องนี้เนี่ยสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยเป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องสามเลยใช่
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ใช่
ไหมฮะ
่
ค่ะ
เฉลิมฉลองครบรอบสี่สิบ
สี่สิบสามปีค่ะ
สี่ สิบสามปี
ก้าวเข้าสู่สี่สิบสามปีของช่องสาม
อืม
อืมนะฮะ
อืม
แล้วก็ศิลปินแกรมมี่ของเราเนี่ยไปร้องหลายท่านเลยทีเดียวนะครับรวมถึงพี่แนนด้วยในตอนแรก
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ on air ไปแล้วสำหรับละครเรื่องนี้
ใช่ค่ะ on air ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วเดี๋ยววันศุกร์คืนนี้
ฮะ
วันนี้
แหละ
ครับ
คืนนี้ก็ก็อีกต่อค่ะ
ที่ต้องบอก
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ต้องบอกนะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเก่าที่ดังมากๆ แต่ว่าแนนเขากลับมาทำใหม่ที่มีกลิ่นอายของความเป็นแนนด้วยคือมีเสียงเอื้อนมีอะไรที่แบบ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็นแนนมาก
ใช่ใช่
อืม
ๆเนาะก็
ก็คือดีไซน์การร้องอะไรเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใหม่ค่ะใช่ค่ะใช่
อืม ซึ่งเอ่อไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะพี่แนนก็เป็นครูสอนร้องเพลงอยู่แล้วนะครับ ร้องเพลง
ใช
ใช่
เก่งมาก่อยู่แล้ว
โอ้โหก็ก็
จริงค่ะจริงรับไปค่ะรับไปค่ะจริง
และและได้มีการเอ่อนำเอามาทำใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเพลงนี้
<laughs> ก็ เพลงเป็นก็ดนตรีเปลี่ยน
ฮะ
นะคะก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะร่วมสมัยมากขึ้น
อืม
ครับ
การร้องก็ร่วมสมัยมากขึ้นแล้วก็มีการ improvise เข้ามาอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนก็จะไม่มี
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะร้องให้ก็ร้องให้มันเป็นสมัยใหม่ขึ้นแต่ก็ยังมีกลิ่นเก่าๆอยู่นะเพราะว่าให้มันเข้ากับละครนะคะ
อืม อืม
อืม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 
ค่ะ เห็นบอกว่า location ในการไปถ่ายทำนี้เป็น location ที่แบบดูเป็นเรโทรเป็นย้อนยุคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ไปถ่ายที่กระทรวงกลาโหมค่ะก็คือเป็นฉากเปิดของละครเรื่องนี้ด้วยก็
อืม
อ๋อ
ไปถ่ายที่นั่นเลย
อืม
เออไปถ่ายพร้อมนักแสดงด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่า
อ๋อเปล่าค่ะ
แยกแยกกันใช่ไหม
แยกกันค่ะคือคือเขาเสร็จแล้วเรียบร้อยเราถึงโอ้เขา
อืม
อืม
ละครคงเสร็จกันไปนานแล้ว
อื
อื
ใช่ค่ะ
ม โอเค
มค่ะ
นะฮะ
อยากให้แบบให้โชว์เป็นน้ำจิ้มนิดนึงอ่ะ เพราะอ่ะเอาจริงๆอ่ะนิดนึงนิดนึงเนาะ
จริงเหรอดูเสียงดิ ได้ได้ได้ค่ะ เก็บรักเอาไว้ในอกดีกว่าหยิบยกรักไปให้ใครเก็บรักเอาไว้ในใจคงไม่ทำให้ใจมอง
หวานมากหวานมากนะ
อ่า
เอ่อขอซื้อกลับไปนอนร้องเพลงกล่อมให้ฟังที่บ้านทุกวันได้ไหม
คะ
ยินดีค่ะฟรีพี่ก็ไป
ผมว่าผมจะหลับฝันดี <laughs> เพราะว่าจะหลับฝันดีมากเลยเสียงเพราะมากๆเลยนะครับ
ให้แนนฝากเลยดีกว่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ซิงเกิลของตัวเองค่ะ
ได้ค่ะนั้นก็ฝากเอ่อเพลงนะคะเก็บรักนะคะเพลงประกอบละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะตอนนี้ก็ on air เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดนะคะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสี่ค่ะ
อื
อืมโอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณแนนมากๆเลยนะครับ
ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะพี่
มาทั้งแนะนำเพลงตัวเอ่งแล้วก็เป็นครูแนะนำวิธีการร้องเพลงด้วยโอกาส
ะ
ค่ะ
หน้าเชิญใหม่ละกันนะครับ
ได้ค่ะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช live Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี